วันนี้นะครับเราจะมาคอนเฟิร์มดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีเมษราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีตุลราศีพิจิก และราศีกุมนะครับ นี่คือดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 16 มิถุนาถึง 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ เอาล่ะก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาคอนเฟิร์มกันเพื่ออัปเดตดวงชะตา และมีเลขมงคลให้ท่านในช่วงท้ายคลิปด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากท่านช่วยกดถูกใจฝากกดแชร์นะครับ พิมพ์คำว่าสาธุพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายสมหวังดังคำทำนายมาได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฝากอุดหนุนนะฮะกำไลkritconfirmของผมด้วยนะฮะท่านใดที่รู้สึกว่าช่วงนี้ตัวเองดวงตกดวงแตกดวงร้าวมีปัญหาชีวิตนะครับ ไม่ยากครับนะฮะกำไรของผมนั้นนะฮะอัญเชิญคาถา 11 บทมาพร้อมทั้งปลุกเสกจากฤกษ์ยามงามมงคล และก็สายลักษณ์12ราศีพลิกดวงพลิกชะตานะครับทุกอุปสรรคจะผ่านพ้นไปเพียงใส่กำไลของผมเท่านั้นนะครับวิธีการสั่งซื้อบูชาง่ายมากเลยนะฮะเพียงท่านกดส่งข้อความมาผมเลยนะฮะกดส่งข้อความเลยนะครับนะฮะทักมาได้เลยว่าต้องการบูชากำไล หรือพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์นะครับเรียกได้ว่าผมจะติดต่อไปหาท่านนะครับท่านใดมีกำไลอยู่ขอให้ร่ำรวยสำเร็จทุกประการนะครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษมิถุนกรกฎตุลพิจิกและก็กุมนะครับต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้นะครับความคิดของท่านเนี่ยนะท่านจะคิดถึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะครับรู้สึกว่าตัวเองนะฮะมีความกังวลใจในเรื่องของทางแยกนะฮะในชีวิตนะครับว่าเอ๊ะตัวเองจะไปทางไหนดีจะไปซ้ายหรือจะไปขวาดีนะฮะกำลังตัดสินใจอยู่นะครับแต่ต้องบอกเลยครับในช่วงนี้เป็นจังหวะนะครับที่คุณเองนั้นจะต้องคิดพิจารณาให้ดีนะครับอย่าได้โลภนะครับอย่าได้ไปตัดใจอะไรรวดเร็วหรือเขาเรียกว่าไม่คิดนะฮะเพราะช่วงนี้ท่านอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะถูกหลอกเรื่องการลงทุนหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าโดนลักษณะของการลงทุนที่ผิดพลาดได้นะฮะตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะครับแต่ถ้าท่านพิจารณาอย่างดีแล้วนะครับแล้วเราไม่ได้โลภนะฮะท่านสามารถเดินหน้าต่อไปได้เลยนะฮะค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นครับในการตัดสินใจนะฮะขอให้มีสติคิดนิดหนึ่งนะครับและอย่าได้โลภนะครับนะฮะตรงนี้เป็น keyword สำคัญสำหรับในช่วงนี้เลยนะครับในเรื่องการเงินครับช่วงนี้อาจจะมีรายจ่ายนะฮะค่อนข้างมากนะครับแต่ท่านจะมีโอกาสที่จะได้โชคนะครับถามว่าโชคมาจากไหนนะครับโชคมาจากคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนรอบข้างนะครับช่วงนี้การเจรจาติดต่อธุรกิจการงานการสอบการแข่งขันจะมีชัยนะครับจะมีผลสำเร็จนะครับรวมถึงจะมีโอกาสได้พบมิตรใหม่ด้วยเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคคู่กับดาวพฤหัสบดีในเรือนของเพื่อนครับมีเกณฑ์การจะเดินทางนะครับไปกับเพื่อนกับฝูงกับสังคมต่างๆอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับและที่สำคัญครับช่วงนี้มีดาวพุธดาวเกตนะฮะสัมพันธ์ในดวงชะตาเลยนะฮะพุธกับเกตนั้นนะครับจะสัมพันธ์ถึงนะฮะเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ให้โชคการพูดคุยให้โชคการติดต่อให้โชคนะฮะหรือแม้แต่การดีลงานเจรจาจะให้โชคและยังมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะครับมาจากเบอร์โทรศัพท์นะครับ นะฮะหรืออะไรก็ตามที่เป็นการติดต่อพูดคุยสื่อสารนะครับหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์นะฮะของคนที่อาจจะเกี่ยวกับหมอดูก็ได้นะฮะหรือเกี่ยวกับพระสงฆ์องค์เจ้าเกี่ยวกับคนที่ชอบคุยธรรมะนะครับจะนำโชคให้คุณอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะในช่วงนี้นะครับแต่ต้องบอกนะครับช่วงนี้นะฮะคุณเองพยายามนะครับอย่าได้ไปพูดจาไปนินทาหรือไปพูดคำหยาบคายอะไรนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้ดวงคุณตกนะครับและที่สำคัญเลยนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังคือเรื่องของการที่เราไปพูดฟื้นฝอยหาตะเข็บนะครับตรงนี้จะทำให้เกิดเรื่องขึ้นมานะครับมีโอกาสจะเสียทรัพย์สินนะฮะจากความประมาทเลินเล่อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้อย่าใจร้อนนะฮะช่วงนี้อย่าได้ขับรถสวิสวาร์นะครับหรืออย่าได้ทำอะไรที่แบบว่าดูแล้วเหมือนกับใจร้อนนะฮะแม้แต่คำพูดต่างๆนะฮะจะทำให้คุณมีปัญหานะฮะได้นะครับในช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจบางอย่างนะครับเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่านะฮะลูกน้องบริวารนะครับหรือถ้าเรามีแฟนที่เด็กกว่าเนี่ยนะฮะอาจจะมีเรื่องให้เราหึงหวงนะฮะอาจจะมีข่าวหรือเราอาจจะมีใครมาพูดนะฮะว่าเห็นแฟนเด็กของเรานะฮะหรือคนที่เราคุยที่เด็กกว่านะฮะเรียกได้ว่า เหมือนเจ้าชู้หรือว่ามีเรื่องมือที่สามแต่ขอให้ตรวจสอบให้ดีนะฮะมันอาจจะเป็นแค่ของโคมลอยก็ได้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับต้องบอกคุณว่าลูกหลานบริวารอาจจะทำให้คุณแบบมีความทุกข์ใจเล็กๆน้อยๆครับแต่ตรงนี้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะฮะในช่วงนี้นะฮะความฝันคุณอาจจะฝันตีเลขได้นะครับแต่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพเล็กน้อยนะฮะอาจจะมีโอกาสที่จะไปเห็นภาพที่น่ากลัวหรือว่าอาจจะเห็นอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะครับหรืออาจจะเขาเรียกฉิวเฉียดในการเกิดอุบัติเหตุได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยมีเกณฑ์การไปหาหมอเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องฟันเรื่องลำคอนะครับอันนี้ชัดเจนนะฮะในเรื่องของโชคลาภนะครับความสำเร็จถือว่าโอเคนะครับดีมากนะครับการเจรจาติดต่อนั้นถ้าพูดคุยกันหลังเที่ยงนะฮะตรงนี้จะสำเร็จมากกว่ายิ่งหลัง 6 โมงเย็นเนี่ยจะยิ่งสำเร็จมากกว่านะฮะมากๆเลยทีเดียวนะฮะแต่สิ่งที่คุณต้องระวังคือเรื่องเก่าๆนะฮะจะทำให้คุณมีปัญหานะครับอย่าได้ฟื้นฝอยหาตะเข็บนะครับอย่าได้พูดเรื่องเก่าๆนะครับมันจะมีปัญหานะครับและที่สำคัญนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการพบปะเจอเพื่อนเก่าอะไรในช่วงนี้ด้วยมีเกณฑ์โดนยืมตังค์หรือว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะฮะกับเรื่องคนเก่าๆนะฮะที่ฟื้นฝอยหาตะเข็บเกิดขึ้นได้นะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับเลขมงคลของท่านนะครับในช่วงนี้ก็คือ 1549 นะครับลองสลับกับกันนะครับไม่ว่าจะเป็น 151419 นะครับ 515459 94 95 91 นะครับอย่างนี้นะฮะจะนำโชคให้กับคุณนะครับ